You are listening to The Library Podcast. คนที่ถูกกลั่นแกล้งหรือบูลลี่มาตั้งแต่เด็ก คนที่ถูกปลดจากตำแหน่ง ซี อี โอ ของบริษัทที่ตัวเองเป็นเจ้าของ คนที่ต้องเห็นลูกชายตัวเองเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา คนที่ต้องเกือบพบประสบการณ์เฉียดตายในช่วงเวลาที่ไปพักร้อน เขาคนนี้คือ Elon musk ครับ ในยุคนี้ในวงการธุรกิจคงไม่มีใครแทบไม่รู้จักผู้ชายที่ชื่อว่า Elon musk เจ้าของบริษัทใหญ่อย่าง Tesla Motor และ SpaceX นะครับ รวมไปถึงเป็นผู้ร่วมก่อตั้งแพลตฟอร์มชำระเงินออนไลน์อันดับต้นๆของโลกอย่าง PayPal สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ten Minutes Article ในวันนี้เรามาอยู่กับเนื้อหาถอดบทเรียนความสำเร็จและความล้มเหลวจาก Elon musk ครับ และตอนนี้ครับเขาขึ้นชื่อได้ว่าเป็นคนที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกของอวกาศและโลกของเทคโนโลยีครับ แต่ใครจะรู้ว่าก่อนที่ Elon musk จะก้าวมาถึงจุดนี้ เขาจะต้องผ่านความยากลำบากและความล้มเหลวอะไรมาบ้าง และเราจะสามารถเรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดของ Elon musk เพื่อนำมาปรับใช้กับตัวเราได้บ้างครับ ในทุกวันนี้นะครับ เราจะเห็นบทบาทบทความมากมายเกี่ยวกับเทคนิคการพัฒนาตัวเองหรือการเรียนรู้ แต่จริงๆแล้วเนื้อหาเนี่ยแทบจะนับนิ้วได้เลยว่ามันจะมีสักกี่เทคนิคที่เราจะสามารถเอาไปใช้ได้จริงในชีวิต แต่ถ้าเราลองมาศึกษาเทคนิคของ Elon musk เนี่ย เราจะมองเห็นได้ว่าเขาได้นำมันไปใช้จริงๆครับ ทุกเทคนิคที่เขาคิดขึ้นมา แล้วมันก็ก่อให้เกิดผลลัพธ์อย่างที่ผมกล่าวเอาไว้ มันทำให้เขาต้องประสบความสำเร็จครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยเจอความผิดพลาดครับ จริงๆแล้วการเรียนรู้ที่หลากหลาย การเรียงลำดับความสำคัญเป็น และมีแนวทางเทคนิคที่เราเชื่อมั่นว่ามันจะได้ผล เปรียบเสมือนการเล่นฟุตบอลครับ บางครั้งเราได้ฝึกฝนหลากหลายรูปแบบ ซ้อมเดาะบอลมานับไม่ถ้วน ฝึกยิงประตูมาหลากหลายวิธีการ เลี้ยงบอลหลบคู่ต่อสู้นับพันรูปแบบ แต่เมื่อเวลาเราไปสนามแข่งจริงๆ เราไม่มีทางที่จะได้ใช้ทักษะหรือใช้ skill ที่เราฝึกมาเนี่ยได้เหมือนตอนที่อยู่ในสนามซ้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ วิธีการเหมือนตอนที่เราฝึกมาในช่วงเวลาที่อยู่ในสนามซ้อมไม่สามารถเอามาใช้ได้ทั้งหมดเมื่อเจอสถานการณ์จริง และเราก็ไม่รู้เช่นกันครับว่าสถานการณ์ในการแข่งสถานการณ์ในชีวิตจริงเนี่ยมันจะมีผลออกมาแบบไหน ไพ่ใบไหนมันจะเปิดออกมา การมีแนวคิด การมีวิธีการที่หลากหลาย การเรียนรู้อยู่เสมอ และนำไปปรับใช้ย่อมได้เปรียบคู่ต่อสู้หรือแม้แต่การใช้ชีวิตครับ บุคคลผู้นี้เขาขึ้นชื่อว่าเป็นโทนี่สตาร์คแห่งโลกความเป็นจริง ชายมันสมองอัจฉริยะคงไม่ไกลเกินจากสิ่งที่เราเรียกเขาสักเท่าไหร่ครับ เพราะในช่วงเวลานี้ทั้งบริษัท Tesla และ SpaceX ที่ Elon Musk เป็นเจ้าของต่างกำลังที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงของมนุษยชาติ จนหลายๆคนนำ Elon musk เทียบกับนิโคลา เทสลา อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ และเซอร์ไอแซค นิวตันเลยทีเดียวครับ ผมอาจจะบอกได้ว่าเขาเป็นอัจฉริยะ เป็นบุคคลที่มีความสามารถมากมายครับ และคงไม่มีใครกล้าปฏิเสธว่าเขาคนนี้คือโทนี่ สตาร์คแห่งชีวิตจริง ตอนนี้ทั้งเขาทั้งบริษัท Tesla หรือ SpaceX ต่างกำลังต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ให้กับโลกของเราในเวลานี้ และนี่ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของ Elon musk นะครับ คุณ Elon musk เกิดที่เมืองเพลโทเนีย ประเทศแอฟริกาใต้ ครอบครัวของเขามีเลือดนักผจญภัยมีเลือดคน adventure อยู่เต็มเปี่ยมครับ โดยเฉพาะทางฝั่งคุณแม่ เพราะคุณตาโจชัวนอร์แมน ฮาวเดอร์แมนที่เขายึดเป็นบุคคลต้นแบบในการใช้ชีวิต และคุณยายวินเคยซ่อมเครื่องบินและบินจากแอฟริกาใต้ไปถึงสกอตแลนด์ นอร์เวย์จนถึงออสเตรเลียมาแล้วครับ เขาเรียนเขียน coding ด้วยตัวเองตั้งแต่อายุ เก้า ขวบ พอเขาอายุได้ สิบสอง ขวบ เขาก็สร้างวิดีโอเกมของตัวเองได้แล้วครับ โดยเป็นเกมเกี่ยวกับอวกาศชื่อว่า Blastar ซึ่งต่อมาเขาขายให้กับนิตยสาร พี ซี and Office Technology ในราคา ห้าร้อย ดอลลาร์ เขาเป็นคนอ่านหนังสือเยอะมากๆครับ เขาอ่านหนังสือจนหมดห้องสมุด หมดห้องสมุดนะครับ ตอนอายุ เก้า ขวบอีกเนี่ยแหละครับ เขาอ่านสารานุกรม Encyclopedia Britannica ทั้งหมดจนครบ เขาอ่านหนังสือจนหมดห้องสมุด ส่วน Elon musk มีพี่ชายหนึ่งคนครับ ชื่อคิมเบล พี่ชายของเขาให้ข้อมูลว่าอีลอนอ่านหนังสือถึง สิบ ชั่วโมงต่อวันเลย และความเนิร์ดนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำไมเขาถึงโดนบูลลี่อยู่บ่อยๆ คุณผู้ฟังน่าจะคิดภาพออกนะครับ คนที่อยู่กับหนังสือมากๆ คล้ายๆเด็กเนิร์ดเนี่ย มักจะมีโอกาสที่จะโดนแกล้งบ่อยจริงๆ มันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ เขาเป็นคนที่หลงใหลในโลกอวกาศตั้งแต่เด็กๆครับ โดยชอบประดิษฐ์จรวดขึ้นมาเล่น เนื่องจากเด็กแอฟริกาใต้ยังไม่นิยมเล่นจรวดสักเท่าไหร่ อีลอนก็เลยผสมวัตถุไวไฟขึ้นมาใช้เองซะเลยครับ Good ideas are always crazy until they are not และตอนอายุเขาได้ สิบเจ็ด ปีครับ เขาตัดสินใจย้ายจากแอฟริกาใต้มาอยู่ประเทศแคนาดากับญาติ และหลังจากเรียนมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย และจบการศึกษาในสาขาเศรษฐศาสตร์และฟิสิกส์ และกว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ได้ครับ คนอย่างอีลอนเนี่ยก็เคยโดนปลดงานกลางอากาศมาแล้ว และเป็นการปลดกลางอากาศจริงๆครับ เมื่อผู้บริหารของบริษัท เอ็กซ์ ดอท คอม ซึ่งเป็นบริษัทที่อีลอนร่วมก่อตั้งขึ้นล็อบบี้ผู้ถือหุ้นให้ปลดมัสก์ออกจากตำแหน่ง ซี อี โอ เนื่องจากว่าเขาไม่เห็นด้วยกับ Elon musk ในนโยบายการบริหารของเขา ซึ่งการปลดตำแหน่งเนี่ยเกิดขึ้นระหว่างที่อีลอนอยู่บนเครื่องบินนะครับ ระหว่างทริปฮันนีมูนกับภรรยาของเขา จากที่กำลังเที่ยวอยู่แล้วพอมารู้ตัวว่าโดนปลดเนี่ย อีลอนก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันครับ อันที่จริง Elon musk เคยคิดจะมาลงทุนที่ประเทศไทยด้วยนะครับ ช่วงที่เขาเข้ามาทำงานที่ Tesla ใหม่ๆเนี่ย Elon musk เคยส่งทีมวิศวกรมาตั้งโรงงานแบตเตอรี่รถไฟฟ้าที่เมืองไทยครับ หลังจากคุยกับ partner อย่างดิบดี ทีมของมัสก์ก็เดินทางมาถึงโรงงานที่อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ สาม ชั่วโมง ที่มีเพียงแค่เพิงคอนกรีตกับเสามุงหลังคาแบบเปิดโล่งเพื่อระบายอากาศครับ แต่ใครจะรู้ว่าก่อนที่เขาจะก้าวมาถึงจุดนี้ จะต้องผ่านความยากลำบากและความล้มเหลวอะไรบ้าง ซึ่ง ข่าวของการมาตั้งบริษัทที่ประเทศไทยเนี่ยเขาไม่ได้ข้อมูลนะครับว่าชะตากรรมของโรงงานแห่งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป อีลอนจะต้องผ่านความยากลำบากและความล้มเหลวมาค่อนข้างเยอะครับ และเราจะมาเรียนรู้จากความล้มเหลวของ Elon musk คนนี้กันก่อนครับ บทเรียนของ Elon musk ที่หนึ่งก็คือ bullying การถูกกลั่นแกล้งครับ Elon musk เนี่ยด้วยความที่เขาเกิดประเทศที่แอฟริกาใต้ โดยมีคุณพ่อเป็นวิศวกรและคุณแม่เป็นนางแบบครับ แต่ก็มีปัญหาบางอย่างทำให้พ่อและแม่ของเขาเนี่ยต้องแยกกันอยู่ ทำให้สิ่งเดียวที่คอยเป็นเพื่อนยามเหงาของเขาก็คือหนังสือครับ เขาจึงกลายเป็นเด็กที่ค่อนข้างเนิร์ดค่อนข้างเก็บตัว จะเรียกง่ายๆว่าเป็นคน introvert มากๆก็ได้ครับ ไม่ค่อยเป็นที่ต้องการของสังคมสักเท่าไหร่ และด้วยความที่เขาอายุน้อยและตัวเล็กกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยทำให้เขามักจะถูกแกล้งถูกใช้กำลังอยู่เสมอ แล้วมีเหตุการณ์หนึ่งที่ค่อนข้างรุนแรงครับ เขาโดนแกล้งด้วยการถูกผลักตกบันไดแถมยังโดนทุบตีซ้ำทำให้เขาถูกหามส่งโรงพยาบาลและหยุดเรียนเป็นเวลาหลายสัปดาห์ เหตุการณ์นั้นมันได้ส่งผลมาถึงตอนนี้ครับ มันทำให้เขามีปัญหาเรื่องระบบการหายใจลำบากติดขัดมาจนถึงทุกวันนี้ครับ บทเรียนที่สองครับ เขาถูกปลดจากตำแหน่ง ซี อี โอ ซิป ทู แม้ว่าบริษัท ซิป ทู เนี่ยจะมีผู้ก่อตั้งเป็น Elon musk กับน้องชายแท้ๆของเขา แต่บอร์ดผู้บริหารเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยที่จะให้ Elon musk ดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ ต่อไป เพราะว่าการเปิดบริษัทก็จำเป็นที่จะต้องมีผู้ถือหุ้นมีบอร์ดบริหารใช่ไหมครับ โดยบอร์ดบริหารเนี่ยได้ปลด Elon musk ออกจากการเป็น ซี อี โอ โดยให้เหตุผลว่าเขาไม่สามารถบริหารงานในส่วนที่ ซี อี โอ จำเป็นต้องทำได้ และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือตัวของ Elon musk เนี่ยไม่มีประสบการณ์ในการเป็น ซี อี โอ มาก่อนครับ จึงทำให้บอร์ดบริหารตกลงปลงใจหา ซี อี โอ คนอื่นมาดำรงตำแหน่งแทน แต่ Elon musk ก็ยังคงเก็บหุ้นของบริษัทเอาไว้อยู่ครับ บทเรียนที่สามของ Elon musk ครับ บทเรียนนี้ค่อนข้างเจ็บปวด เขาถูกปลดจากตำแหน่ง ซี อี โอ PayPal ครับ หลังจากที่ Elon Musk ได้ส่วนแบ่งจากการขาย ซิป ทู เขาก็ได้เริ่มต้นทำบริษัทใหม่โดยใช้ชื่อว่า เอ็กซ์ ดอท คอม ครับ ซึ่งเป็นบริษัทรับชำระเงินออนไลน์ที่ในภายหลังได้กลายมาเป็น PayPal ที่เรารู้จักกันนั่นเองครับ โดยในเดือนเมษายนปี สองพัน เขาได้รับแต่งตั้งเป็น ซี อี โอ ของ PayPal แต่หลังจากได้รับตำแหน่งได้ไม่นานครับ เขาก็มีปากเสียงโต้เถียงกับ ซี ที โอ ครับ Chief Technology Officer นะครับ ซึ่งเป็นฝ่ายหัวหน้าเทคโนโลยีและการขัดแย้งในครั้งนี้ครับ ทำให้ ซี ที โอ เสนอต่อกรรมการบอร์ดผู้บริหารสั่งปลด Elon musk ลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ ครับ โดยใช้โอกาสที่ Elon musk เนี่ยกำลังบินไปฮันนีมูนกับภรรยาที่ต่างประเทศครับ เขาใช้เวลานี้ปลด ซึ่งถ้าเป็นผมเนี่ยผมคงเกือบเกือบจะแค้นนะครับ เพราะว่าช่วงเวลาที่เราควรที่จะมีความสุขที่สุดเนี่ยเราถูกปลดจากตำแหน่งที่บริษัทที่เรามีส่วนก่อตั้งมานะครับ บทเรียนที่ สี่ ของ Elon musk ครับ ประสบการณ์เฉียดตายในระหว่างพักร้อน ในช่วงเวลาที่ Elon musk ได้ไปพักร้อนที่แอฟริกาใต้บ้านเกิดของเขา เขาเกิดมีอาการป่วยขึ้นมาครับ เขาจึงไปทำการตรวจที่โรงพยาบาลแล้วก็พบว่าเขาเป็นโรคมาลาเรีย เป็นไข้มาลาเรียที่ระบาดหนักในแอฟริกา ในสมองของเขาเนี่ยมีภาวะแทรกซ้อนที่ทำให้โอกาสเสียชีวิตสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากเทียบเป็นอัตราส่วนกับโรคอื่นๆเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นอะไรที่เยอะมากนะครับ แม้ว่าจะได้รับการรักษาเป็นอย่างดีก็ตาม โดยการป่วยในครั้งนี้ครับ เขาใช้เวลาถึง หก เดือนเต็มในการรักษาตัวและฟื้นตัวจากโรคนี้ ทำให้เขาเนี่ยมีอาการซูบผอมเป็นอย่างมาก น้ำหนักเขาลดไปกว่า สี่สิบห้า ปอนด์หรือ ยี่สิบ กิโลกรัมครับ แต่การป่วยครั้งนี้ทำให้เขาได้เริ่มตระหนัก และช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเสมือนการชาร์จแบตใหม่ และทำให้เขามีสมาธิในการโฟกัสมากยิ่งขึ้น การล้มป่วยครั้งนั้นเนี่ยไม่สามารถทำลายจิตวิญญาณที่แกร่งกล้าของเขาในการที่จะทำเป้าหมายให้สำเร็จให้ได้ครับ โดย Elon musk เนี่ยได้โพสต์ประโยคขำๆสไตล์ของเขาว่า That's my lesson for taking a vacation. Vacation will kill you. มันแปลว่ามันคือบทเรียนจากการไปพักร้อน การพักร้อนอาจจะทำให้คุณตายได้ Elon musk เขายังมีอารมณ์ขันโพสต์ถึงเรื่องแบบนี้นะครับ บทเรียนความล้มเหลวที่ ห้า ของ Elon musk ครับ กล้าเดิมพันหมดหน้าตัก ก่อนหน้านี้เรารู้ไปแล้วว่า Elon musk เนี่ยแทนที่จะอยู่กินอย่างราชาหลังจากที่ขายบริษัท PayPal ได้เงินจำนวนมหาศาลใช่ไหมครับ แต่การกินอยู่อย่างราชาการใช้ชีวิตสบายไปตลอดชีวิตเนี่ย มันไม่ใช่เป้าหมายหลักของชีวิตของเขาครับ เพราะเป้าหมายหลักของเขาก็คือการไปตั้งอาณานิคมบนดาวอังคารให้ได้ภายในชีวิตนี้ ทำให้หลังจากที่เขานำเงินทั้งหมดที่เขาเก็บมาเนี่ย ที่ขายกิจการได้ไปลงทุนแบบหมดหน้าตักนะครับ หมดหน้าตักจริงๆ จนทำให้เขาต้องไปขอกู้ยืมเงินจากเพื่อนของเขา เพื่อใช้ชีวิตในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันเก้า ครับ และต้องกู้ยืมเงินจากกระทรวงพลังงานของสหรัฐอเมริกาอีกเป็นจำนวนกว่า สี่ร้อยหกสิบห้า ล้านเหรียญ แถมในช่วงนั้นครับเขาเจอมรสุมชีวิตหนักมาก เพราะเขาเจอปัญหาหย่าร้างกับภรรยา มันเป็นปัญหาให้เขาเครียดยิ่งขึ้นเข้าไปอีกครับ และในครั้งนี้เขาไม่มีเงินที่จะช่วยให้ธุรกิจแบบครั้งก่อนที่เขาเคยช่วย Tesla Motor จากการล้มละลายเอาไว้ได้อีกแล้ว แต่ก็จากการที่เขาตัดสินใจช่วย Tesla Motor ในครั้งนั้นครับ ในท้ายที่สุดมันก็ออกดอกออกผลอย่างงดงาม และสามารถชดเชยค่าเสียหายที่ผ่านมาทั้งหมดที่เขาเคยทำไว้ได้ครับ เขาสามารถคืนเงินที่กู้มาจากกระทรวงพลังงานได้หมดพร้อมดอกเบี้ยแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย โดย Elon Musk เคยกล่าวไว้ว่า Failure is an option here. If things are not falling, you are not innovating enough. ความล้มเหลวคือตัวเลือกหนึ่งเดียวของเป้าหมายของเรา เพราะถ้าหากไม่มีการล้มเหลว นั่นก็หมายถึงเรายังไม่ได้สร้างนวัตกรรมที่มากพอครับ บทเรียนความล้มเหลวข้อสุดท้าย SpaceX ถือกำเนิดครับ ในปี สองพันหนึ่ง Elon musk มีแนวคิดที่จะนำพืชพันธุ์เนี่ยธรรมชาติบนโลกไปปลูกที่ดาวอังคารครับ โดยใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า Mars Oasis ทันใดนั้นเองครับ เขากับผู้ติดตามอีกสองคนเนี่ยตัดสินใจบินไปที่มอสโกประเทศรัสเซีย เพื่อไปติดต่อขอซื้อจรวดแบบ Intercontinental Ballistic Missile หรือ ไอ ซี บี เอ็ม ที่เป็นขีปนาวุธทิ้งตัวพิสัยไกล เพื่อใช้บรรจุสิ่งของส่งไปในอวกาศครับ โดยเขาได้ติดต่อบริษัทในรัสเซียไปประมาณ สองถึงสาม แห่ง แต่ก็ถูกปฏิเสธทั้งหมดครับ แต่ Elon musk ยังเลือกที่จะสู้ต่อกับความฝันที่เขาได้ฝันไว้ หลังจากนั้น หก เดือน เขากลับไปที่ประเทศรัสเซียอีกครั้งในโปรเจกต์เดิม แต่ครั้งนี้ฝั่งของรัสเซียเสนอดีลในราคา แปด ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาทต่อการปล่อยจรวดเพียงหนึ่งครั้งครับ มันทำให้ Elon musk เนี่ยอุทานออกมาว่ามันโคตรแพงนะครับ และหลังจากที่เขาบินกลับมา Elon musk จึงตัดสินใจที่จะสร้างบริษัทผลิตยานอวกาศขึ้นมาเองซะเลย เพราะเขาคิดว่า ธุรกิจของอวกาศเนี่ยมันแพงเกินไป มันทำให้ โลกเนี่ยมันไม่พัฒนาวงการอวกาศเท่าที่ควร เขาเลยคิดว่าเขาจะสร้างมันขึ้นมาเอง และนั่นก็คือต้นกำเนิดที่มาของบริษัท SpaceX นั่นเองครับ คุณ Elon musk เคยเขียนใน Reddit ไว้ครั้งหนึ่งครับ ถึงเทคนิคหลักๆที่เขาจะใช้ในการเรียนรู้เรื่องต่างๆอยู่เสมอ เมื่อลองมาถอดหลักการเรียนรู้ของ Elon musk ในทุกๆเรื่อง เราจะพบกฎหลักๆอยู่สองข้อที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้เลยครับ กฎข้อที่หนึ่ง ทำให้แน่ใจว่าเรากำลังปลูกต้นไม้แห่งความรู้ครับ ความหมายโดยนัยก็คือ การเข้าใจว่าทุกอย่างมันไม่ได้มีความสำคัญเท่าเทียมกันทั้งหมดในชีวิตครับ เมื่อเราพูดถึงการเรียนรู้แล้วจะพบว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่มันจำเป็นต้องเรียน บางเรื่องอาจจะอยู่ไกลเกินไปชีวิตนี้อาจจะไม่ได้ใช้ความรู้นั้น อยู่เป็นกิ่งไม้สูงๆแล้วแทนที่เราจะเรียนเรื่องพื้นฐานสร้างลำต้นของมันก่อน ควรดูว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของสิ่งที่เราจะเป็นสิ่งที่เราอยากรู้คืออะไร เข้าใจมันอย่างลึกซึ้งหรือเปล่า อะไรคือแกนที่เป็นใจกลางของเรื่องนั้นๆ หามันให้เจอแล้วเริ่มเรียนรู้จากตรงนั้นครับ สมมุติหากคุณผู้ฟังอยากเรียนภาษาอังกฤษ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องเรียนมาตั้งแต่ฟังพูดอ่านเขียนใช่ไหมครับ เพราะว่าในภาษาที่เราพูดกันทุกวันนี้เนี่ย เราเริ่มเรียนรู้โดยการฟังจากพ่อแม่ แล้วเราก็ลองฝึกหัดพูด แล้วเราก็มาเริ่มอ่านแล้วก็เริ่มเขียน แต่ปัญหาที่คนไทยยังพูดภาษาอังกฤษได้ไม่เยอะเท่าที่ควร เพราะว่าในตอนอนุบาลหนึ่งเราไม่ได้เริ่มจากการฟังครับ เราเริ่มจากการเขียนก่อนมาอ่านแล้วมาพูด แล้วเราเพิ่งจะมาฟังตอนประถมปลายๆหรือมัธยมต้น ผมว่านี่แหละมันน่าจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เราพูดภาษาอังกฤษกันไม่ค่อยได้ แต่ผมโชคดีที่ผมมีโอกาสได้ฟังภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เด็กนะครับ ก็เลย พูดได้นิดหน่อย หลายคนครับเวลาเริ่มเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง มักติดกับดักและเสียเวลากับรายละเอียดหลายอย่างที่มันดูไม่สำคัญ แต่เรากลับเลือกที่จะไปสนใจมัน มัวแต่คิดถึงใบไม้ใบนั้น หรือกิ่งว่าติดกับลำต้นได้อย่างไร ซึ่งเป็นการมองจากด้านนอกเข้ามาด้านในครับ จนบางครั้งเนี่ยการที่ไม่ได้จัดลำดับความสำคัญกับสิ่งที่เราจะเรียนรู้ อาจจะทำให้เราเกิดความสับสนและท้อไปเลยก็มี ดังนั้นค่อยๆเรียนรู้จากตรงกลางออกไป เริ่มจากแกนและความรู้ที่เป็นพื้นฐานก่อนครับ ไม่งั้นจากที่เราจะเรียนรู้เนี่ยมันจะกลายเป็นอัดความรู้อัดข้อมูลเข้าไป และทำให้สมองของเราเนี่ยไม่ได้อะไรเลยจากตรงนี้ การเรียนรู้แบบที่คุณ Elon musk ได้แนะนำได้แนะนำนะครับ มันอาจจะดูช้าในช่วงแรกๆ แต่มันจะทำให้เราเรียนรู้และเติบโตอย่างรวดเร็วในภายหลัง เพราะว่ามันมั่นคงกว่าครับ กฎข้อที่สอง เราจะเรียนรู้เมื่อเชื่อมต่อความรู้ในหัวเข้าด้วยกัน นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคุณ Elon musk นะครับถึงสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมต่างๆ สร้าง อินโนเวชันได้มากมาย เขาเริ่มเรียนรู้ที่แกนลำต้นของต้นไม้ก่อน สมมติว่าเรื่องที่เรียนรู้ของเราเนี่ยเปรียบเป็นต้นไม้นะครับ เขาจะเริ่มเรียนรู้จากลำต้นของมันก่อน เรียนรู้จากแกนหลักของมันก่อน แล้วก็ไปที่การแตกกิ่งก้าน จากนั้นก็เชื่อมต่อเข้ากับต้นไม้อีกต้นหนึ่งครับ คุณ Elon musk ไม่เคยเรียนรู้อะไรแบบสุ่มๆ เพราะทุกเรื่องมันเชื่อมต่อเข้ากันหมดไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เมื่อเขารับความรู้หนึ่งเข้ามา เขาก็จะเชื่อมความรู้อีกหนึ่งความรู้เข้ากัน เพื่อทำให้มันกว้างและแข็งแรงมากขึ้นครับ คุณ Elon musk ก็ไม่ต่างอะไรจากนักตกแต่งสวนที่รู้ว่าเขาควรจะตกแต่งสวนอย่างไร เพราะว่าคนทั่วไปครับ อาจจะเก็บเศษกิ่งไม้แห้งๆ ที่ตกตามตามพื้น สุดท้ายก็จะมีกิ่งไม้มากมายที่เราไม่สามารถเอาไปได้ทั้งหมด นอกจากจะเอาไปเป็นฟืนเผาไฟนะครับ และคุณ Elon musk ครับ เขาลงมือปลูกต้นไม้ในสถานที่และเวลาที่เหมาะสม เพื่อให้มันกลายเป็นต้นไม้ที่ต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนว่าจริงๆแล้วทุกๆคนทำได้ครับ เพราะกฎข้อที่สองก็คือมันเป็นพื้นฐานที่ไม่ได้ยากเกินไปเลย เรามาเริ่มจากพื้นฐานก่อนครับ หากอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เราสร้าง growth mindset ได้แล้ว เรารู้แล้วว่าเราอยากเรียนอะไรเป้าหมายเราคืออะไร เริ่มจากพื้นฐานก่อนครับ เรียนรู้จากภายใน เราค่อยออกสู่โลกภายนอกหรือเพิ่มความ advance เข้าไป เมื่อทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางจึงหาทางเชื่อมต่อมันเข้าด้วยกัน ซึ่งการเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างครับ อาจจะต้องใช้เวลาเพื่อปรับตัวเพื่อให้ชุนคุ้นชินกับระบบใหม่ๆ แม้ตอนแรกๆเราจะรู้สึกว่ามันมันช้ามันไม่ทันใจ แต่สิ่งที่เราทำคือการสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตในอนาคตครับ คุณผู้ฟังลองคิดดูว่าหากเรายังใช้วิธีการเดิมๆเรียนรู้กับเรื่องเดิมๆเหมือนอย่างที่ผ่านมาเนี่ย แต่อะไรหลายๆอย่างในโลกก็ถูก disrupt ไปเยอะแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆ หรือผลลัพธ์อาจจะไม่ออกมาเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังหากอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เราเอาเทคนิคสองข้อของคุณ Elon musk ไปใช้ได้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือหาแกนหรือเรื่องที่เป็นใจกลางของเรื่องที่เราจะเรียนรู้ หามันให้เจอแล้วเริ่มเรียนรู้จากตรงนั้นครับ และกฎข้อที่สองก็คือ เราจะเรียนรู้เมื่อเชื่อมต่อความรู้ในหัวเข้าด้วยกัน Elon Musk ครับเขาเป็นมหาเศรษฐีในวัย สี่สิบเก้า ปี ผู้ที่เคยครองตำแหน่งมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งครับ ก่อนที่จะโดนเจฟ เจฟเบโซสนะครับ เจ้าของ Amazon เนี่ยทวงตำแหน่งคืน โดยเขามีทรัพย์สินกว่า หนึ่งจุดเจ็ดสี่ แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าล้านสองแสนสี่หมื่นล้านล้านบาทนะครับ ผมไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ครับเราคงเคยได้ยินกันมาบ้างว่า Elon Musk เป็นคนที่ไม่ได้สนใจวุฒิการศึกษาจากคนที่อยากเข้ามาทำงานกับ Tesla ใช่ไหมครับ ครั้งหนึ่งเขาเคยโพสต์ข้อความลงบน Twitter ส่วนตัว ตามหาพนักงานที่จะทำงานในตำแหน่งเกี่ยวกับ เอ ไอ โดยไม่จำเป็นต้องมีวุฒิการศึกษา ไม่ต้องจบมหาวิทยาลัยก็ได้ ขอแค่ทำงานได้จริงๆก็พอ Elon Musk รับพนักงานร่วมทีม เอ ไอ Tesla ไม่ต้องมีปริญญา ไม่ต้องจบการศึกษา ขอแค่ทำงานได้เฉยๆพอครับ รวมถึง Elon Musk เนี่ยยังเคยให้สัมภาษณ์โดยยกตัวอย่างว่าบุคคลระดับโลกอย่าง บิล เกตส์ แลร์รี่ เอลิสัน หรือ สตีฟ จ็อบส์ เนี่ย คนเหล่านี้ก็ไม่ได้จบการศึกษามาจากมหาวิทยาลัยเช่นกัน ดังนั้นการจ้างงานคนที่ไม่ได้จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ เพราะ Elon Musk คำนึงถึงความเก่ง ความสามารถและทักษะของพนักงานมากกว่าวุฒิการศึกษาครับ แต่อย่างไรก็ตาม การที่ Elon Musk มองหาพนักงานเข้ามาร่วมทีมจากความเก่ง มันไม่ได้หมายความว่าความเก่งจะเป็นสิ่งเดียวที่ Elon Musk ต้องการจากพนักงานครับ ครั้งหนึ่ง อีลอนเคยให้สัมภาษณ์กับรายการทีวีรายการหนึ่งว่า หนึ่งในการจ้างงานที่เป็นความผิดพลาดมากที่สุดในอดีต คือการมองหาแต่ความสามารถทางสติปัญญาเพียงอย่างเดียวครับ หรือ ไอ คิว โดยไม่ได้คำนึงถึงเรื่องผลกระทบที่คนรอบๆตัวต้องเจอ คือการเป็นคนที่มีจิตใจและบุคลิกที่ดี หรือ อี คิว ที่ดีเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันครับ นี่ก็เป็นประวัติทั้ง การถอดบทเรียนจากความล้มเหลว และก็บทเรียนจากการเรียนรู้ของคุณ Elon Musk นะครับ เป็นคนคนหนึ่งที่สร้างอิทธิพลต่อโลกและศตวรรษนี้ได้เยอะมากๆคนหนึ่งตั้งแต่คริปโตเคอเรนซีไปจนถึงเรื่องของอวกาศ เพราะว่าหากคุณผู้ฟังได้ติดตามข่าวของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะเห็นได้ว่า ทุกๆครั้งที่คุณ Elon Musk โพสต์ถึงเหรียญใดก็ตามเนี่ยล่าสุดที่เป็นเหรียญ Dogecoin ใช่ไหมครับ ทำให้เหรียญ Dogecoin เนี่ยราคาพุ่งขึ้นสูงมากๆครับ แล้วพอครั้งหนึ่งเขาโพสต์ถึงเหรียญชิบะว่าเขาไม่ได้ถือเหรียญนะเนี่ยเหรียญชิบะดิ่งลง ดิ่งไปเยอะมากครับ ซึ่งเขาเป็นคนหนึ่งที่มีอิทธิพลกับ หลายๆธุรกิจหลายๆอุตสาหกรรม และผมมั่นใจว่า หากโลกข้างหน้าเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะเนี่ย คนคนนี้จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงนั้นแน่นอนครับ ผมมั่นใจว่าคุณผู้ฟังน่าจะได้ไอเดียและก็แนวคิดอะไรดีๆไปต่อยอดเยอะพอสมควรครับ ไว้เรามาเจอกันใน article หน้านะครับ วันนี้ The Library ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ